ตัดหญ้าซักผ้าให้นาย สุดท้ายโดนหักหัวคิวค่าดูดส้วมด้วย เรื่องจริงทหารเกณฑ์ไทยที่ใครๆก็รู้แต่แก้ไม่ได้ทศสรุปให้ฟังครับ จากกรณีที่มีการเผยว่าทหารเกณฑ์ใหม่ผลัด 1/67 หน่วย 1 นะครับ เหลือเงินเดือนไม่ถึง 5,000 บาท เพราะโดนหักค่าจิปาถะ และทำให้อึ้งที่สุดคือการโดนหักค่าสูบส้วม สูงถึงคนละ 500 บาท ผ่านไปเพียงข้ามคืนครับ มีคำสั่งเด้งผู้บังคับกองพันดังกล่าวไปช่วยราชการแล้ว พร้อมบอกว่าเอกสารที่เห็นเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ครับ เป็นเพียงเอกสารที่รอกลั่นกรองเท่านั้น และยังสั่งคืนค่าใช้จ่ายก้อนดังกล่าวกว่า 990 บาท ให้กับทหารใหม่ทุกนายแล้ว และย้ำว่าจะไม่มีการเก็บค่าสูบส้วมในหน่วยอื่นอีกครับ ปัญหาแปลกๆในค่ายทหารมักเกิดกับทหารเกณฑ์ และเป็นข่าวกันแทบทุกปีครับ การที่ทหารถูกใช้งานอื่นที่ไม่ใช่การฝึกครับ ไปเป็นทหารรับใช้ในบ้านผู้บังคับบัญชา รบกับหญ้าฆ่ากับมดซักผ้าให้นายครับ และทุกครั้งที่มีประเด็นสังคมมักกลับมาพูดถึงการยกเลิกเกณฑ์ทหาร ให้กลับมาเป็นระบบสมัครใจ แต่ในปัจจุบันยังดูเหมือนไม่มีความคืบหน้านะครับ อย่างเดือนเมษายนที่ผ่านมายังมีชายไทยวัยหนุ่มราว 70,000 คน ยังคงถูกเกณฑ์เป็นทหารต่อไปครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Spring News ครับ